นโยบาลวังเจ้งต้องการระดมทุนในการจะซื้อที่ดินคณะสงฆ์ก็ช่วย นะประชาชนก็ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ไม่ละทิ้งซึ่งกันและกัน งานออกเมรุพระราชทานเพลิงน้อมถวายแด่หลวงปู่วัน อันนี้ก็เป็นสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์ก็มีกองทุนวัดช่วยวัดพระช่วยพระนะซึ่งกันและกันนะมีกองทุนมาผ้ากองทุนวัดช่วยวัดกองทุนพระช่วยพระนะที่จะร่วมด้วยช่วยกันแบ่งปันซึ่งกันและกันเพื่อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนี่ตามนี้เป็นต้นนะพระไม่ทิ้งโยมโยมไม่ทิ้งพระพระด้วยกันไม่ทิ้งพระซึ่งกันและกันนะเหมือนค่ำคืนนี้นะคณะสงฆ์จังหวัดแพร่ก็ได้มาเป็นเจ้าภาพคณะสงฆ์ระดับอำเภอระดับตำบลระดับวัดทุกอย่างก็มาเป็นเจ้าภาพน้อมอุทิศถวายแด่หลวงปู่พระครูชินศาสน์สาทรหลวงปู่วันเพื่อหันเป็นรูปธรรม นะเป็นรูปธรรมจริงอยู่ดูความเป็นเพื่อหันเป็นตัวอย่างเป็นรูปแบบแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับเพื่อกับอนุชนรุ่นหลังนะได้เข้าใจว่าคณะสงฆ์เป็นจัดจะเอกันนี่เพื่อต้องการยกย่องเชิดชูบูชาคุณงามความดีของหลวงปู่หลวงพ่อพระมหาเถระพระอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะทางคณะติดำรงธาตุขันธ์ก็มาสมาคารวะตำเป้าดำหัว นะมานะดูแลปฏิบัติรับใจรักษาอาพาธของหลวงปู่มาถึงที่สุดถึงบัดนี้หลวงปู่ได้ละสังขารแล้วหมู่เฮาทั้งหลายก็ได้ละเลยเพิกเฉยพร้อมที่จะจัดการจัดงานบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานออกเมรุพระราชทานเพลิงน้อมถวายแด่หลวงปู่พระครูชินศาสน์สาทรหลวงปู่วัน เพื่อสมเกียรติสมฐานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสมพระเกียรติ ที่ได้รับพระราชทานเหตุเพลิงซึ่งหลวงปู่เป็นพระครูสัญญาบัตร ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวังชิ้น เป็นตำแหน่งพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นพระราชาเจ้าคุณแล้ว เป็นเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษเนี่ยมีพัดยศที่เราตั้งประดิษฐานส่วนนี้นั่นก็เป็นการยกย่องเชิดชูบูชา ผลงานต่างๆของหลวงปู่ที่กระทำบำเพ็ญมาตลอดที่ดำรงชีวิตธาตุขันธ์แล้วได้รับพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้พระราชทานเหตุเพลิงเพื่อมาประกอบพิธีพระราชทานเพลิงในวันพรุ่งนี้3 กุมภาพันธ์ 2568 ดังนั้นก็ขอ อนุโมทนาสาธุการกับ คณะเจ้าภาพศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายมีความระลึกสำนึกในคุณงามความดีของหลวงปู่พระครูชินศาสตร์สาธรหลวงปู่วัง ที่จะมีดำรงชีวิตดำรงธาตุขันธ์อยู่เมื่อหลวงปู่ได้ละสังขารแล้วก็น้อมถวายเป็นอาจารยบูชาน้อมถวายในการทิพบูชาไม่ว่าจะเป็นอามิสบูชาด้วยดอกไม้ด้วยข้าวด้วยของด้วยปราสาทนกหัสดิงที่อารัธนาสรีระสังขารหลวงปู่ขึ้นนอนบนปราสาทนกหัสดิงพร้อมที่จะกระทำบำเพ็ญถวายทั้งผ้าไตรจีวรอัฐบริขารแล้วก็หลัวฟืนทั้งหลายทั้งปวงเป็นเจ้าภาพจตุปัจจัยไทยธรรมเครื่องสังเกตต่างๆภัตตาหารโรงทานต่างๆนี้ก็ถวายด้วยเป็นอาจารยบูชา และปฏิบัติบูชาด้วยธรรมะคำสั่งสอนที่หลวงปู่ได้สอนไว้ตามธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจะละความชั่ว จะทำความดีจะทำจิตใจให้ผ่องใสจะเป็นคนที่ต้องรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อตามก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีก็ขอให้ช่วยกันรักษาสืบสานต่อยอดเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระวันศีลเดือนเดือนเป็นประวัติเข้าพรรษาออกพรรษาประการสันใดส่งเราได้ประอ่อนเข้ามาศึกษาเราเรียนพระธรรมวินัยในพระพุทธศาสนาเพื่อจะได้มีศาสนทายาทในพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นต่อไปวัดวาอารามก็จะมาห่างเหินจะบ่มีปราศจากจากสงฆ์องค์สามเณรขอพระญาติโยมทั้งหลายได้นึกถึงว่าจะต้องมีธรรมภิกษุนะอุบาสิกาเฉพาะ ลูกสามเณรนะที่จะต้องบวชเรียนศึกษาเรียนต่อไปนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ในฐานะที่เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองระดับจังหวัดถ้าพระสงฆ์สามเณรลดลงลดลงสถานการณ์บ่งบอกอะไรดังนั้นวัดทุกวัดจะต้องมีการบริหารจัดการในวัดนั้นไม่ว่าจะเป็นการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสวัสดิการการสาธารณสงเคราะห์ศึกษาสงเคราะห์ทุกอย่างเรียกว่า6ด้านของพันธกิจที่วัดทุกวัดจะต้องมีการขับเคลื่อนต้องมีการพัฒนารักษาสืบสานต่อยอดได้พลังบวรวัดบ้านราชการท้องถิ่นขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเรียกว่าพลังบวร ได้รับคุณธรรมขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องพอเพียงเรื่องวินัยเรื่องสุจริตจิตอาสาและกตัญญูนั้นที่เขาท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญน้อมบริถวายแด่หลวงปู่พระครูชินศาสตร์สาธรหลวงปู่วังที่หันเป็นเช่นว่าจะ ด้วยการประพฤติปฏิบัติด้วยกายด้วยวาจาใจสิ่งที่หันอยู่ณเวลานี้นี่แหละคือเป็นรูปธรรมนามธรรมอย่างถูกต้องที่สุดเลย อิมินากตะปุญเญนะด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่สมณศรัทธา มหามูลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นเจ้าภาพดังรายนามที่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามไปแล้วขอ ทั้งหลายทั้งปวงนี้น้อมถวายเป็นอาจารยบูชาแด่หลวงปู่พระครูชินศาสตร์สาธรหลวงปู่วัน นาทิตโลสังคัตได้รับปัตตาอนุโมทนาบุญในของแต่ละกุศลผลบุญที่สมณศรัทธามหามูลศรัทธาทั้งหนไปในหลงหนไปนอกร่วมด้วยช่วยกันน้อมบริถวายนี้ขอดวงวิญญาณหลวงปู่พระครูชินศาสตร์สาธรหลวงปู่วันได้รับปัตตาอนุโมทนาบุญขอดวงวิญญาณหลวงปู่ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ชั้นฟ้ามหานิพพานตามความมุ่งมั่นปรารถนานั้นจงจะมีเจียงแท้ที่หลีและอานิสงส์ผลบุญทั้งหลายทั้งปวงนี้ได้มาเป็นปฏิพรย้อนกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่อำเภอสูงเม่นอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดแพร่8อำเภอด้วยกันและอำเภอวังชิ้นนะที่นี่ลูกศิษย์ลูกหาลูกพระลูกเณรสาธุชนทั้งหลายได้รับปัตตาอนุโมทนาบุญได้รับสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายอำเภอหฤทีศรีเอียดนายอำเภอวังชิ้นพร้อมกับคณะข้าราชการศรัทธาประชาชนสาธุชนทั้งหลายจงมีพละกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่จะได้ประพฤติปฏิบัติรักษาสืบสานต่อยอดโดยการก้ำจูวรพุทธศาสนาสืบปณิธานเจตนารมณ์ของหลวงปู่พ่อครูชินศาสตร์สาธรหลวงปู่บั่นถ้ามีความเจริญมั่นคงรุ่งเรืองไปใจตามความที่ทุกท่านได้ปรารถนาไว้ให้เกิดความสุขความสำเร็จเจริญในพุทธธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานแสดงพระสัทธรรมเทศนาในบูชาคาถา หันว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติพระธรรมเทศนาลงคงไว้เพียงเต่าอีเอวังก็มีโดยประกาศฉะนี้
สา ธุ นะครับ ฟังพระธรรมเทศนา โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกศัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาส วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจบลงไปที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปจะเป็นการถวาย เครื่อง กัปปิยภัณฑ์ เครื่องสังฆทานสังเกตเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ องแสดงพระธรรมเทศนา ขอเจริญพรเชิญท่าน หฤทีศรีเอียดนายอำเภอวังชิ้น ได้ประเคน เครื่องไทยธรรม ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกศัยเจติยารักษ์ซึ่งเป็นองค์เทศในค่ำของคืนวันนี้ ขอเจริญพรเชิญ ในการนี้ขอเจริญพรเชิญท่านพันตำรวจโท สุรวิทย์สุวรรณรัตน์สารวัตรสถานีตำรวจภูธรสรอยได้ประเคน ผ้าไตร ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระโกศัยเจติยารักษ์องค์เทศในค่ำของคืนวันนี้ ในการถวายเครื่องกัปปิยภัณฑ์กันเทศ ได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะได้รับพรจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตังนังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชวันติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตะระโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เราจะได้รับพรจาก พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกไสยเจติยารักษ์จบลงไปที่เรียบร้อย ให้หลวงพ่อได้ลงจากธรรมะ ได้พักผ่อน ตามอิริยาบถ ในที่รับรองเดิมนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการสวดพระอภิธรรม ถวายแด่ดวงวิญญาณหลวงปู่พระครูชินศาสน์สาธร คณะสภาได้บูชาผ้าบูชาได้ตลอดเน้อเราไม่ได้ปิดในการบูชา ในการนี้ขอเจริญพรเชิญท่านปฏิพลจอมดวงว่าที่ สมาชิกองค์การบริหารส่วน จังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นเขต2ได้จุดเทียนบูชาพระอภิธรรม ต่อหน้าพระสงฆ์ ผู้พระสงฆ์องค์สวดทั้งนั้นจำนวน8รูปขอเจริญพรเชิญ ท่านทั้งหลายเคารพน้อมนบในพระอภิธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นิมนต์เลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศล ธรรมา กุศล ธรรมา อัพยากตา ธรรมา กัตเม ธรรมากุศลา ยัสมิงสมัยเย กามา วจรังกุศลังจิตตังโอปันดังโห ติโส มนาสสหคตังญาณสัมปโยต